กับสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เอส จี นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ กับ quest ของศาสตราจารย์เซเวียเนี่ยนะครับผมเป็น quest ยาว ต่อเนื่องนะครับ วันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่ามันทำ quest เนี่ยมันได้อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของในส่วนของวันที่หนึ่งนะครับ แกศาสตราจารย์เนี่ยได้บอกว่าให้เราไปตรวจสอบสถานะของ อาร์เมเกตโฟเรนเนี่ยนะครับผมคือ barrier สีฟ้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมไอ้ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบทั้งหมด สาม จุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันที่หนึ่งนะครับซึ่งพอเราตรวจสอบทั้ง สาม จุดเสร็จเนี่ยก็มาคุยกับศาสตราจารย์นะครับ จะบอกว่าอ่าเนี่ยนะครับเป็นแผนที่นะฮะที่จะให้เราเนี่ย ไปตรวจสอบดูหน่อยนะครับ ซึ่ง อ่าก็เป็นแผนที่ที่ศาสตราจารย์เซเวียนะได้ให้เรามานะครับแกเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่นะ อ่า ทีนี้ครับเราก็วาร์ปมานะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับศาสตราจารย์ให้เรายิงปืนใหญ่ทำเพื่อทำลาย barrier สีม่วงๆเนี่ยนะครับที่ให้เราตรวจสอบในตอนแรก นะครับ ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันให้ใช้ปืนใหญ่ยิงเพื่อทำลายมันนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าไอ้ barrier เนี่ยมันทำลายยังไงก็เป็นของ quest นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรามาติดตั้งสัญญาณตามจุดต่างๆ บน Tatarasuna เนี่ยนะครับ ทั้งหมด สาม จุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จวันที่หนึ่งแล้วเราไปต่อวันที่สองกันต่อเลยนะครับ เรียบร้อย ครับผมมาต่อกันวันที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการชำระล้างนะครับ ก็จะให้เรา รวบรวมคริสตัลมาโร่เนี่ยนะครับมาให้เขานะครับที่เราจะเรารวบรวมครบเสร็จ สาม ชุดเนี่ยก็จะเป็นเสร็จสิ้นอันที่สองวันที่สองนะครับ อ่าทีนี้ในวันที่สามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลครั้งใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะให้เราเก็บสัญญาณนะครับ กลับมาจาก จุดที่เราวางไว้จากวันแรกเนี่ยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest นะครับ วันที่สี่นะครับ เขาจะให้เราไปสำรวจนะครับ ก็ถ่ายภาพเก็บข้อมูลนะครับ จุดนะครับ ขั้นตอนคือทุกสิ่งนะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นอันวันที่สี่ นะครับผม อ่ะวันที่ห้านะครับศาสตราจารย์เนี่ยก็จะให้เราไปรวบรวมโอนิคาบุโตะนะครับ ซึ่งถ้าใครมีแล้วเนี่ยเรามีแล้วก็จะเสร็จสิ้น quest นี้ได้เลยในส่วนของวันที่ห้านะครับ วันที่หกนะครับศาสตราจารย์เนี่ยบอกว่า จะให้เราเนี่ยเตรียมการขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งให้เราไปซ่อมสะพานสามจุดทั้งหมด และมารายงานนะครับผม วันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวันที่เจ็ดนะครับ ให้เราติดตั้ง อุปกรณ์นะครับที่ศาสตราจารย์ได้บอกไว้ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมว่าใช้เวลาเตรียมการเนี่ยนะ ทั้งหมดนะครับสามจุดนะครับให้เก็บกลับไปนะครับซึ่งจะเป็นบทสรุปในส่วนของวันที่เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น quest วันสุดท้ายนะครับ อ่านะครับก็เริ่มต้นการซ่อมแซมอะไรศาสตราจารย์ได้บอกไว้ว่านะครับให้เราไปเช็คอุปกรณ์ตรวจเช็คเพื่อความเรียบร้อยในการเปิดการทำงานของอุปกรณ์ขั้นสุดท้ายที่มีทั้งหมดสามจุดนะครับ อ่าธาตุสายฟ้าในส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับผม ที่ตามก็จะมี cutscene ขึ้นมานะครับว่าอุปกรณ์ที่เราได้ติดตั้งเนี่ยได้ทำการ ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็หยุด พื้นที่สายฟ้า ลด เอช พี ในบริเวณนี้เนี่ยนะครับผมออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายฟ้าที่เคย ลด เลือดเราในตอนแรกเนี่ยก็จะหายไปจากบริเวณนี้แล้วนะครับก็ต้อง quest นี้ก็ต้องขอบคุณศาสตราจารย์จริงๆนะครับผมเป็นซึ่งเป็น quest ต่อเนื่อง วันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับเป็น quest ที่ยาวนะครับผม อ่าเสร็จสิ้นเรื่องราวแห่ง Tartaria นะครับ Tatarasuna นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้น quest นี้นะครับก็ได้เพชรมาอะไรแล้วก็ได้แบบแปลนเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆมานะครับ อ่าสำหรับ quest นี้นะครับก็เพียงแค่นี้นะครับวันนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ TSGKumaKuma ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ